วันนี้เข้าสามลังนะคะ เป็นเอ่อกางเกงเนาะลูกเนาะ เป็นกางเกงผ้าไหม เป็นกางเกงผ้าไหม เป็นเอ่อชุดผ้าไหมนะคะ ท่านไหนที่อยากจะขายผ้าไหม อยากจะเอ่อส่งผ้าไหมมาขายนะคะ ติดต่อได้เลยนะที่เพจ ร้าน ผ้าไหมมนตรามหารานีนะคะ พิมพ์เข้ามาที่เพจได้เลยค่ะ วันนี้วันนี้เป็นชุดเซ็ตนะคะ เข้าสามลัง มนรับนะ เอ่อเพจของเราชื่อเพจตามนี้เลยนะคะ ชื่อเพจนะคะ ชื่อเพจตามนี้เลยนี่มนตรามหารานีนะคะ ภาษาไทยตรงตัว ชื่อเพจมนตรามหารานีนะคะ พิมพ์เข้าเพจได้เลยภาษาไทย วันนี้เข้าสามลังนะลูกนะอ่ะเอาออกมาเช็คให้แม่ทีละตัวเลย มา ตัวที่หนึ่งนะลูกเนาะโอเค อ่าว่าเอาเลื่อนเก้าอี้เลื่อนโต๊ะมาใกล้ๆก็ได้ลูกอ่ะ อ่ะมา อืม มา อืม ชุดเซ็ตผ้าไหมเนาะลูกเนาะไหมแท้หมดเลยนะ วันนี้เข้า
สอง
อืม สวยสีทอง ไหมแท้
สี่
อืม จ้ะ แอดมินซาร่า วันนี้แอดมินซาร่าอยู่ช่วยที่ร้านนะคะ ช่วยคัดผ้าช่วยดูผ้า เพราะว่าผ้าเข้าเนาะลูกเนาะ วันนี้ทานอะไรไปเยอะไหมลูกวันนี้ ทานอะไรไปบ้าง
เออ ขนมจีนค่ะ
ขนมจีนกี่ชามลูก
ชามเดียว
ชามเดียว น้ำหวานไปกี่แก้วละ
เก้าแก้วเดียวค่ะ
น้ำหวานแก้วเดียว อ่า โดนัทไปกี่ชิ้น
สี่ค่ะ
โดนัทสี่ชิ้น แล้วก็ขนมอ่ะ อะไรอีกนะเมื่อเช้า
ขนมเบื้อง
เบื้องไปกี่กล่องกี่ชิ้น
กล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่งมีประมาณกี่ชิ้น
สิบสองชิ้น
สิบสองชิ้น โอ้โห ข้าวมีข้าวไปยัง
<laughs> ยังค่ะ
อ่ะแล้วน้ำพริกเฮียการนะได้ทานยัง
ชิมแค่คำเดียวอยู่เลยจ้าเพราะว่ากินขนมจีน
อ๋อชิมแค่คำเดียวโอเค
อืมสวย
อืมน่ารักจัง เออ ตัวนี้น่ารักจังเลย
แม่แตงโม
เนาะ น่ารัก เออ คิดถึงใครนะลูก
แม่แตงโม
เออ สวยมาก ซาร่า เธอสวยมาก เธอเซ็กซี่มาก ชุดนี้ก็เป็นชุด เอ่อ มาดามดูไบเนาะ ไหนลองยืนให้พี่กาฟิลดูสวยๆสิ พี่กาฟิลเขาบอกเขาอยากดูมาดามดูไบ เออ น่ารักเนาะ
สวยจัง
สวยน่ารัก หนูใส่ได้ไหมลูก
<laughs> ใส่ไม่ได้ค่ะ
อืมอกเท่าไหร่สามหกสามหกสามแปดประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นจ้า
ใครใส่ได้ก็ทักมาเด้อ
มีแต่ผ้าไหมเลย
ใช่เขาเลือด คุณนายแม่กุ๋ย เป็นชุดของคุณนายแม่อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่อันนี้ซาร่าน่าจะใส่ได้นะนี่สวยนะนี่
อันนี้สวย ทองพันช่าง
ผ้าไหมยี่ห้ออะไรนะลูก
ทองพันช่าง
อุลลืดยี่ห้อทองพันช่าง อะลูกอะเราเราอัด อี พี ละหนึ่งกล่องเนาะ หมายถึง อี พี ละหนึ่งหนึ่งคลิปอะคลิปละหนึ่งกล่องอะ อืม
โอเค
สามกล่องก็สามคลิป
พี่บีมานี่เร็ว
น่ารักมาก หวาน
มาพับเร็ว
หวานมากลูกแบ๊ว
มาเร็วพี่เพชรจะไปโซฟาดูดวิญญาณแล้ว
บีพี่เพชรเขาขอนอนที่โซฟาได้ไหม ได้ไหม
ได้ เดี๋ยวเอาไปให้
เกาะมาเพื่อมานอนนะเว้ย
โซฟาดูดวิญญาณ
กูงงเด็กกูละงงกับคนเดมานอนเสร็จแล้วก็ตื่นเสร็จแล้วก็ไป กินก่อนกินก่อนบางวันมาก็กินก่อนกินเสร็จแล้วเออนี่กินเสร็จแล้วเขานี่ง่วงไงก็มาหาที่นอนนะ
สวยอะ
เอออันนี้ยกลูกแก้วนะนี่ยอมมะเกลือ ยกลูกแก้วยอมมะเกลือลูกสวย อืมไหมอันนี้ไหมแก้วลูกเขาเรียกไหมแก้วงามงามดีนะ สวย อืมน่ารักน่ารักลูกเอลซ่า ซาร่ามารากุลเรนณอยุธยาสวยลูก โอ้โหเซ็กซี่ขนาดนี้ซูซ่าขนาดไหน
มานั่งใกล้ๆ เนี่ยมาพับเร็วๆ
มาช่วยซาร่าสิลูกหนู
ไปทำ
บีบีเลิฟ นี่ก็มาปุ๊บก็นอนอีกแล้วนุ่นก็นอน
เอาเร็วจะไปขายของ
นอนกันได้ทั้งวันเลยกูเบื่อจริงๆเลยพวกมึง มาเพื่อมันนอนเกิดมาเพื่อนอนกัน
พออยู่เราเราจะอยู่อยู่ถึงประมาณกี่ปีอะ เราจะได้สบายตอนไหนมันจะได้แบบนอนอยู่บ้านเฉยๆมีลูกเลี้ยง
อยากนี่
หือ
เป็นน้ำมันพึ่งน้ำมะพร้าวน่ะได้แน่
อยากเออ อยากนี
เอาไม่ต้องเลยนะเพิ่งแต่ก็เป็นส่วนคนรวยอะที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะเข้าใจปะ
้
ต่อคิวค่ะเดี๋ยวนางถูกก่อนรางวัลที่หนึ่ง
ถูกมันก็คงไม่อยู่แล้วสะเอ้ย
อยู่
น่ารักเนาะ
เฮ้ยสวย
วันดีไหมป้ายวันดีลักชัวรี่ปะ ส่วนงานพวกนี้จะเป็นแบบงานลิขสิทธิ์ของวันดี
แต่สวย
สวยสีงามมาดามดูไบเนาะ
อือหือ คอยดูวันพุธนะ
เออกี่ตัวนะ
สวยสวย
สวยมากเลยเนาะลูก
มีแต่สวยสวย กี่ตัวก็ไม่รู้ไม่ได้นะ
<laughs> เออ นับแล้วลืมไงอุ้ยอันนี้งานตัดปะงามงาม งานตัดปะลูกเออเออ งานตัดปะ เยอะเนาะนี่เนาะ คือหน่อยนี่
อะไรกินนารี
เออยี่ห้อกินนารีบอก
ใช่แล้วจ้า อันนี้มุตตา
เออมุตตาผ้าไทย โอ้ยี่ห้อดังนะมุตตานี่แต่ก่อนดังดัง
อันนี้ก็มุตตา
เออมุตตาดังมากแต่ก่อนดังมากเลยรู้ป่ะ เอออันนี้ผ้าไอ้นี่ผ้าบาติก
อืมนี่สวย
ไหน
มาแขนสิ
เอองาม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  สวยมากเออ
ใส่เอ็ม
น่ารักมากรับ รับซื้อผ้าไหมนะคะใครมีส่งมาได้เลยนะผ้าเก่าก็ได้ แต่ว่าขอเป็นสภาพที่เอ่อพร้อมใช้งานนะคะใช้งานได้นะไม่ใช่เก่าจนเยินจนขาด
ตัวสุดท้าย
ก็คือเป็นผ้าไหมเก่าเก่าใช้สภาพดีอย่างเงี้ยค่ะส่งมาได้เลย
ตัวสุดท้ายของลังนี้
ตัวสุดท้ายของลังนี้นะอ่ะโอเคขอบพระคุณค่ะ